สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนสัญลักษณ์ของรังสีนะคะ เป็นเรื่องที่นักเรียนผิดกันเยอะมากๆเลยเนาะมาตั้งใจดูกันนะคะ รังสีคืออะไร รังสีคือส่วนของเส้นตรงหนึ่งเส้นเนาะที่มีหัวลูกศรหนึ่งด้านนะคะ มีจุดที่ปลายและจุดที่ใกล้หัวลูกศร แล้วก็มีชื่อ นะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่ารังสีกขการเขียนสัญลักษณ์ ก็ให้เขียนตัวกกับตัวขเอาตัวไหนขึ้นต้นก่อนก็ได้ จะเป็นกขหรือขกก็ได้ จากนั้นเขียนเส้นตรงหนึ่งเส้น ด้านบน แล้วดูซิหัวลูกศรเราอยู่ตรงไหน หัวลูกศรเราอยู่ตรงกอไก่ถูกไหมคะ อยู่ใกล้กอไก่ เพราะฉะนั้นหัวลูกศรตรงนี้ต้องอยู่ตรงกอไก่ แบบนี้เรียกว่ารังสีนะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันเลย ข้อที่1นะคะ ข้อที่1อันนี้เราชื่อรังสี1 2ถูกไหมคะ ชื่อรังสีจะเป็นตัวเลขตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือตัวอักษรภาษาไทยก็ได้หมดเลย จะเป็นดอกไม้หัวใจดาวใบหญ้ารูปนกรูปแมวได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเขากำหนดอะไรมาให้เนาะ ข้อที่1เป็นรังสี1 2รังสี1 2หรือใครจะเขียนเป็นรังสี2 1ก็ได้ถูกเหมือนกัน นะคะ คราวนี้มาดูรังสี1 2ก่อน รังสี1 2ขีดเส้นตรงด้านบน1เส้น หัวลูกศรอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้เลข1ใช่ไหมคะ หนูก็ใส่หัวลูกศรไป เสร็จแล้วรังสี1 2นะคะ ต่อมาถ้าหนูไม่ตอบเป็นรังสี1 2หนูจะตอบเป็นรังสี2 1ถ้ารังสี2 1หนูก็ใส่เป็นเส้นตรงด้านบน1เส้นเหมือนกัน แต่หัวลูกศรเขาอยู่ใกล้เลขอะไรคะ ใกล้เลข1หัวลูกศรหนูก็เลยต้องกลับด้านแบบนี้นะคะ เลือกตอบมาอันนึงจะตอบ1 2หรือตอบ2 1ก็ได้นะคะ สมมุติครูตอบ2 1ครูก็ตอบแค่ตัวหลังตัวเดียวพอแบบนี้ ต่อมาข้อที่2เป็นข้อที่นักเรียนผิดบ่อยมากๆเป็นข้อที่นักเรียนผิดบ่อยมากๆนะคะ ข้อนี้เนี่ยมันจะมีรังสีประกอบกัน2เส้นเนาะ เส้นแรกก็คืออันนี้เลยค่ะ รังสี BA รังสี BA หัวลูกศรเขาอยู่ตรงตัว A ถูกไหมคะเนี่ยหัวลูกศรอันเนี้ยหนูก็ขีดเส้น1เส้นแล้วใส่หัวลูกศรตรงตัว A ต่อมาอันนี้เสร็จแล้วนะ1เส้น ต่อมาเส้นที่2ก็ต้องเป็นอันนี้ค่ะ เป็นอันนี้ ก็คือรังสี BC หรือ CB ก็ได้ สมมติครูเขียนรังสี BC หัวลูกศร เขาอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้ตัว 4 ก็ขีดเส้นแล้วใส่หัวลูกศรตรงนี้ แบบนี้นะคะ ข้อที่2เนี่ยจะมีรังสี2เส้นเนี่ย แบบนี้ อันนี้ผิดเยอะกันมากนะคะ แก้ไขนะ ต่อมาข้อที่3รังสี 4 6 หรือ 6 4 ก็ได้ สมมติครูเขียนเป็นรังสี 4 6 หัวลูกศรอยู่ใกล้เลข 4 ถูกไหมคะ เนี่ยหัวลูกศรอยู่ตรงนี้ ก็ใส่ไปรังสี 4 6 หรือใครจะตอบรังสี 6 4 ก็ได้ แต่ต้องใส่หัวลูกศรให้ถูกด้านนะคะ ต่อมาข้อที่5เอ้ยครูขอโทษ ข้อที่ 4 มีรังสี4เส้น เอ้ย2เส้น สมมติครูเพิ่มอีกอันนึงดีกว่า เพิ่มอันนี้ เป็นเลข 3 แสดงว่าข้อนี้มีรังสี3เส้น เส้นแรกคือรังสีกคถูกไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ยรังสีกคหัวลูกศรอยู่ใกล้กอไก่ ต่อมาเส้นที่2รังสีคอควายแล้วก็เลข3หัวลูกศรอยู่ใกล้เลข3ก็ใส่ไปค่ะ เพราะหัวลูกศรเขาอยู่ตรงนี้ถูกไหม ตรงนี้หัวลูกศรเราก็เลยต้องอยู่ใกล้เลข3นะคะ ต่อมาอันสุดท้ายคือคองอ ก็ขีดไป แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูดีๆ ใน1ข้อมีกี่เส้น ตอบแยกกันนะคะสำหรับวันนี้ง่ายๆเลย แค่เขียนสัญลักษณ์ของรังสีนะคะ ขอบคุณค่ะ